สวัสดีครับผมแล้วเราก็มาเจอกันที่ร้านยายนะครับในรู้ว่า ลิ้นพันกันหมดแล้ว <laughs> ไปเข้าไปเลยครับเดี๋ยวฝนจะตกแล้วไปเลือกซื้อขนมได้พี่ออมเล็ตน้องเฌอเบ็ทไป กี่บาทเอาไม่จะได้กี่บาท10 บาทโอเค10 บาทเอา15ไหมให้ หรือเอาแค่10 บาทเหรอ
เจ้ามีที่10 บาท
โอเคเอาตังค์
อันนี้กี่บาทอะคะ
อันนี้กี่บาทครับ5 บาทนะมันเป็นสีอะไรอะพี่ออมเล็ต สีน้ำไม่ได้เดี๋ยวก็เลอะอีกหรอก
เอ้ยไม่ใช่สีน้ำ
ใช่มันต้องเอาน้ำใช่มันต้องเอาน้ำไปแตะไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ได้เฌอเบ็ทโดนว่านะ
อะไรนะเป็นกระดาษ พ่อหนูจะใช้สี
ไม่ได้
จะเอาสีน้ำ
สีตัวเองมาระบายเหรอ ได้ไหมอ่ะมันเป็นกระดาษหรือเปล่าได้แหละอ่ะดึงอ่ะดึงอ่ะ
เย้
โอเค เป็นกระดาษหรือเปล่าน้องเฌอเบ็ท ใช่ไหมใช่หรือเปล่าเป็นกระดูดหรือเปล่าหรือกระเดียดกระเดดกระโดดหรือเปล่าพี่ออมเล็ตกระเดี่ยวกระดิกกระดอกกระแดก
กระดาษ
ออมเล็ตนะครับผมกับตำนานกล่องสุ่ม5 บาท
เดี๋ยวกับพี่
นี่
อุ้ยสี มาแบบพี่เลย
พี่ออมเล็ตได้แล้วอีกอย่างหนึ่งครับเอาเลือกเลย อุ้ยเจ็บเลยโดนชนเหรอ
นี่ มาจูนมาเยอะมากพ่อ
ปืนเหรอปืนเหรอถ้าปืนไม่ได้
มาจูนมาเยอะ มาจูนมาเยอะเลยค่ะ ไม่ได้
น้องเลยเคยกินไหมเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยขนมมันจะเป็นแบบประมาณนี้นะข้าวเกรียบข้าวแกบข้าวเกิบ
แล้วว่าเข้าอะไร
ใช่ ครับผมน้องเฌอเบ็ทก็ ไปคุยกับคุณยายนะครับ หนูกิน หนูยังไม่เคยกินเลยอ่ะหนูบอกไม่อร่อยแล้ว
อันนี้คืออะไรอ่ะลูกบอลเหรอ
ผลไม้อร่อยทุกอย่างนั่นแหละ พี่เมย์เอาอะไรครับ อุ้ยเอาปลาเค็มเหรอปลาหมึกแผ่นใช่ไหม
เดี๋ยว
อร่อยนะเนี่ยมันจะเผ็ดๆนิดนึงนะ นี่โอ้โหนานๆทีเห็นพี่ออมเล็ตจะกินอะไรแบบนี้นะครับ โอเค
เขากินหลายทีแล้ว
หลายทีใช่ไหม นี่ครับผมขนมก็จะกินขนมใหม่ก็จะซื้อ <laughs> โอเค
แต่ได้สติกเกอร์
เอาเลยครับอยากได้เลยเอาเลย
โอ้ยก็ปลาหมึกนะเป็นปลาหมึกแห้ง
ใช่ครับ อันนั้นก็อร่อยนะปลาหมึกแห้งอ่ะเหนียวๆ เคี้ยวเพลิน
ไม่ชอบตัวเอานี่เลย
ตัวโอเหรอไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ ฉันชอบตัวโอ้ยไง
พี่ออมเล็ตมาหาโอหน่อยครับ
ไม่รู้จะเอาอะไรดี
มารายงานดูซิว่าแผลตอนนี้เป็นไงบ้างครับไหนให้ FC ดูหน่อยหูเริ่มหายแล้วนะเป็นสะเก็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอมันแห้งนะแล้วค่อยแกะออกนะครับ
ไปไหม
5 บาทหรือเปล่า5 บาทก็ดึงได้ดึงได้ครับเลย
ที่ไหนเขาบอกว่า5 บาท
ใช่ เหลือกี่อันอะเหลือกี่อัน ไฟมันเหลือกี่อัน เดี๋ยวเอามาทั้งแผงเลยเอาเหมาให้หมดเลย เหมายกแผงเลย <laughs> เหมายกแผงเลยเนี่ยดึงมาทั้งแผงเลย
เดี๋ยวขนมหมด
เหลืออันเดียวพอดีครับโอเคครบแล้วทุกคนไปจ่ายเงินได้ น้องเฌอเบ็ทเบาๆหน่อยครับ
ยังไม่เอาคนผมมาจากไหนอะจะกดถูก
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดงบแล้ว บายน้องเฌอเบ็ทจ่ายเงิน
จะกดสุ่ม
กล่องสุ่มก็หมดแล้ว
น้องเฌอเบ็ทชอบเอาตามเนาะ
ไม่ใช่หนูชอบ
เดี๋ยวจะมาตีโอเดี๋ยวจะมาตีโอ เห็นไหมเห็นไหม ตีโอเนี่ยดูน้องเฌอเบ็ทเนี่ย ชอบใช้ความรุนแรงนี่ครับผม กินเป็นหรือเปล่า กินเป็นหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวโอซื้อให้เอาไหมต้องกินนะ นี่นะครับผมออมเล็ตก็ยังกินไม่เลิกนะครับ น้องเฌอเบ็ท วันเนี้ยน้ำมันหมดแล้วโอพาเดินกลับบ้านนะ หนูเดินกลับได้ไหมอ่ะ
กินหน่อย
ไม่จริงเหรอเอาโกหกเหรอ
ใช่ ดูได้ดิฉัน
ออมเล็ตช่วยด้วยออมเล็ตดูดิน้องเฌอเบ็ทตีโอโอ้ยซอมบี้น้อยกัดโอ้ยซอมบี้ซอมบี้ โอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้
ทำไมยายกับพี่
ก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง KAIJIAW FILM ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอตัวหนีซอมบี้ก่อนนะครับซอมบี้ไล่กัดโอ้ยโอ้ยซอมบี้ไล่กัด
เจ้าพี่ขอไปด้วย
โอเคซอมบี้น่ารักแบบนี้ไปได้ขึ้นรถเลย